สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ในที่สุดก็ถึงเวลาของมันแล้วใช่ไหมนะครับ กับ deck นี้นะครับ เหรียญทองนะครับสอ่าเป็น deck ดาบเหรียญทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> ตัว deck เนี่ย มันชงมาตั้งแต่เปิด <coughs> Edge of Paradise แล้วเนาะกับ จี เอ มอน นี่นะครับ ครับผม ซึ่งก็นะ <coughs> ตัว deck มันก็ พอหลัง Mini Expansion เนี่ยมันได้การ์ดใหม่มาเสริมก็คือเป็น Noble Shield Maiden อันนี้นะครับ ซึ่งก็เพิ่มตัว Generate เหรียญมาตัวหนึ่งก็ คือผมก็ลองลองจัดเล่นดูนะครับผม มันก็คือมันก็พอเล่นได้ครับครับผมแน่นอนไม่ใช่ meta ไม่ใช่ meta เลย แต่ว่าแบบตัว deck ตัวแกน deck เนี่ยแค่เล่นได้ก็บุญแล้ว <laughs> พูดเลยนะครับ อืม คือมันมันก็พอเล่นได้จริงๆ เป็นอ่าเป็น Control Sword นะครับ ก็อ่าคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อเพื่อให้เห็นนะครับ ว่าแบบเออมันมันมันก็ได้อยู่อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าคุณอยากไต่ rank ด้วยดาบก็คุณก็ไป Rally Aggro เถอะ <laughs> นะครับ อืม ก็อ่า deck เหรียญทองมันมีอะไรบ้างนะครับ มีอ่า Knight of the Town นะครับดีดีสามใส่อันหนึงเอาเหรียญขึ้นมือนะครับ แล้วก็อ่า <coughs> ถ้า Evo Point เยอะก็ไล่ศูนย์นะครับ มีอะไรกบนะครับ ลงมาเอาเหรียญขึ้นมือ ถ้าเหรียญขึ้นมือไปแล้วสะสามเหรียญรวมรวมอันนี้ด้วย รวมอันรวมอัน fanfare นี้ด้วยเนี่ย Evo นะครับ อีดีดซามิเซงนี่ทำไงเอ่ย ก็แฟนๆเอาเหรียญขึ้นมือเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเหรียญสามเหรียญสามอันแล้วตัวนี้ Storm แล้วก็ถ้าเล่นเหรียญเนี่ยสุ่มดีลสามใส่ Enemy Follower นะครับ จี เอมอน นะครับไล่ห้าแฟนๆเอาเหรียญขึ้นมือ ถ้าเหรียญขึ้นมือไปแล้วสามใบก็ให้เอฟเฟกว่าเหรียญเหรียญเล่นเหรียญอันหนึ่งเนี่ย มันจะดีลสองใส่ Enemy Follower ทุกตัวแล้วก็ดีลหนึ่งใส่หน้าเขาด้วยนะครับ เออทำไมจะต้องขึ้นมือไปแล้วสามวะ ให้เฉยๆไม่ได้เหรอ ฮะ คือมัน <laughs> ทำไมจะต้องมีอ่าทำไมจะต้องมีเงื่อนไข แต่ก็เอาเถอะดาบมันโกงอยู่แล้ว ก็อันนี้อันนี้ก็กากบ้างช่างมันแล้วกันนะครับผม แล้วก็นี่ครับการ์ดใหม่ของเรา Noble Shield Maiden นะครับ Accelerate สอง เอา Steel Clad Knight ลงสนามแล้วก็เอาเหรียญขึ้นมือครับผม ก็เป็นตัว Generate เหรียญอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ย Ward Fanfare เรียก Front Guard General Last Word เรียก Fortress Guard Front Guard General ก็ตัวนี้นะครับ นี่ตายแล้วก็ได้ Fortress Guard เหมือนกัน สอง สาม Ward นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Ward ที่ค่อนข้างหนาเลย แต่ว่าเอาจริงก็ สิ่งที่ต้องการก็คือเหรียญทองมากกว่านะครับ ตัวมันลงมาหนาๆไปแต่ว่าถึงจะมันไม่ได้ทำอะไรกับบอร์ดอ่ะก็ก็คงไม่อะไรมากละมั้งครับผม โอเค ตัว deck ผมเล่นเป็น Control Sword นะครับ รอ Unelite หรือว่ารอ Victoria Blader แล้วเขาเคลียร์ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยละกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคมาเลยลุย
手を挙げろ。あげても打つぞ。占いましょう。未来を、
อืมฮึ
明日を。
ไม่เอากินนาลีแล้วกัน สเตย์นี่ผมว่าโอเคเอาละเฟนซี่อีกแล้วมึงจะมึงจะตลกกับกูไหมเนี่ย
よろしく。
<coughs> โอ้โหสเปลบูท
よろしくお願いします。
จะสู้ได้ต้องมี ไอ้นี่อ่ะ จะสู้ได้ต้องมีไอ้วิกตอรี่อ่ะ
うぜえんだよ。
generate เหรียญไป you <laughs> มี นั่นเหรอ ไอ้นั่นไงเลย คิเมล่า ไม่ใช่เว้ย
大将首だぞ。
อืม อะไรกันนะ <laughs> เขายังไม่ฟิล ผมจะเล่นไปเลย
無粋はよせよせ。宴としようや。
痛いで済むかな。
อีไตเดซึ
そんなもんで一気に決める。かすりはなし。
อ่ะ อะไรยังไง
憎き世界をぶっ壊すわよ。
เบอร์เจน
予言を届けましょう。
อือฮึ
絶対めげない。
ก็ควรจะต้องฆ่าสามสี่อือฮึ
やるじゃねえか。
อืมอ่าฮะ ว่าไง แล้วไงต่อ อืม
救いますから。
กินเดลีทเยอะจัง
命こそお宝ゲコ。
貪欲、私を求めて書き込む。
外さないよ。
楽しいだろう、てめえもよ。俺の見せ場だ。
คือผมอยากรู้ว่าทำไมผม
かすりはなし。一気に決める。もてなしだ。
イエーイ、楽しい。
เย้ทาโนชิ ทำไมผมไม่ได้ไอตัวสตอมนั้น <laughs> อยากได้ จั่วหนึ่งใบ
私じゃ無理。
โอเค วายแพ้เด็กเหรียญทอง แถมโดนเทมโปใส่ด้วย
このに発目はおまじない。
<laughs> เอาวะ เอาก็เอาอ่ะ
手を挙げろ。あげても打つぞ。
อืมฮึมังกรอีกแล้ว
吐息が板つ心が凍る。
อืม อันนี้ไม่เอาไหม ขอตัว generate เหรียญ ได้อยู่นะ โอ้ย ไอ้นี่เว้ย เบิร์นอะเด็กเบิร์น
命こそお宝ゲコ。
อืม
かすりはなし。無粋はよせよせ、宴としようや。
อือฮึ <coughs> ตาหน้าเล่นสเตย์ดีกว่า เอางั้นเลยเหรออืม เฮ้ยไม่ดีว่ะ <laughs> ไม่ดีเลยว่ะ เล่นอะไรดีอ่ะ วิกตอรี่หรือทาเคดี วิกตอรี่ ตาหน้าเล่นทาเค <coughs> ทาเคกับแอสซอล อืมแล้วเจมอนค่อย ตาต่อไปเพราะว่า ผมยังไม่ได้นี่เลยอ่ะอืม
熱よ、遅い。
<laughs> ผมเคลียร์ได้อยู่ อ่าฮะ แหลมไว้ อ่ะมา
無粋はよせよせ。宴としようや。
อือฮึ
痛いで済むかな。
痛いです
楽しいだろう。
นี่แน่
てめえもよ。スパッと参上。ザシュット。
โอเคเหรียญสองใบละ
悲しみを断ってみせる。
อือฮึ <coughs> แต่น่าเล่น จี เอมอน ได้ <coughs> แต่อยากเล่นหรือเปล่าอุ้ยเฮีย
交われぬ双曲、今一つに。
คืออะไรวะ <laughs> แม่เย็ด <laughs> อ่ะมา
一気に盗むが、あ、歌舞伎道。俺の見せ場だ。
もう若されぬ。
ไหวไหมเนี่ยกูเนี่ย <laughs> กูเจออะไรเนี่ย
燃え尽きれば置いていく。
เก้ามิล อืมเคลียร์ไม่ได้นะ แต่ว่าก็นะ
共に先へ、もっと熱く。
หก damage เข้าหน้า
愚かね、消えろ。
คือผมต้อง heal แล้วนะ โอ้แย่ว่ะ อ๋อแล้วก็ไอ้นั่นไป
油断はない。
อ๋อฮะ
まだ燃えられる。
一本取られた。
ยังไงแรลลี่ก็ไม่ถึงสิบ
魚に芸をいかがでしょう。
試練は進むのね。
おかわりでも、おかわりでも、おかわりでも。
อือฮึ
では。
นี่ละกัน โอ้ย ตายเหรอ
燃え尽きれば置いていく。
อ๋อฮะ โอ้โห เหมือนตายว่ะ
まだ燃えられる。
ตาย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  โอ้ชีวิตเนาะ
戦いが強い。
<coughs>
では失礼。
負けちゃったってこと？
<laughs>
手をあげろ。あげても打つぞ。
さあ、実験開始だよ。
อ๋อฮะ จริงๆมือนี้ได้นะ อ่ะ เนี่ยแหละ
よろしく。
รูนนี่อะไรยังไง <laughs>
合格点だ。
เออ ไอ้ ไอ้นั่นมันไม่ใช่ Festive ใช่ไหม ไอ้การ์ดใหม่เนี่ย Shield Maiden เนี่ย รู้สึกเหมือนจะไม่ใช่ว่ะ
カラフルナイロを混ぜ混ぜ。
เฮ้ย เอิร์ธไลท์ว่ะ ไม่รู้อะไรยังไงนะ
命こそお宝ゲコ。
เล่นอันนี้ได้นะ เขาเทรดไหม เทรดหรือหน้า หน้าวะ อย่านะ
変な色。
อย่านะ
命こそお宝かすりはなし。
ไอ้นั่นอีกใบไหม ไอ้นั่นอะ <laughs>
腕鈍ったげ。
ตา
カラフルナイロを混ぜ混ぜ。
อ๋อฮะ อืม
騒乱の傷を癒すんだ。隊長、任せてください。スパッと参上。悲しみを取ってみせる。
นี่แล้วกัน
変な色。
อือฮึ
思いを
ฮิล
すヒーロの魔性。
興味深い。
ฮิลแล้วก็ทำลายสามหนึ่งเหรอ
そろそろあなたのお隣に。
โซโลโซโลใช่
民のため。
อ่าฮะ อืม เล่นนี่นะ เล่นอันนี้
騒乱の傷を癒すんだ。隊長、任せてください。
เล่นอันนี้
スパッと参上。
ไป
痛いで済むかな。
อีไตเดี๋ยวซื้อ
街を勇気、今日はここだ。
何
ザシュット。
何？
หนานี้หนานี้ อืม
思いを
ฮิวแล้ว
ヒーロの魔性。
เฮ้ย ทำไมมันได้ฮิวเยอะจัง
見せておくれよ。
そろそろあなたのお隣に。
ผมแรลลี่เท่าไหร่แล้ว แปด
大河のために。
私、本日魔女になる。
ไอ้นี่เท่าไหร่ละ โห มันจะฆ่ากูแล้วว่ะ <laughs> ผมต้อง ผมต้องทำอย่างนี้
無粋はよせよせ。宴としようや。
ご覧あれ。
我が忠誠は鋼のごとし。
外さないよ。
楽しいだろう、てめえもよ。俺の店は手出しだ。
あれ、映らない。
舐めてた。
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ザシュット。今日はここだ。
何？
ザシュット。
มือเขาดีไป ผมจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ละ มีนั่นไหม contract contract
私、本日魔女になる。
จัว
見直しの必要がある。
โอเค อ้าว ได้เล่น ได้เล่นในหญิงเองก็ลำบากวะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
このに発目はおまじない。
<laughs> กลายเป็นชนะเพราะ tempo สองตาเลยวะ ทั้งๆที่ deck control นะ เออ แต่ก็เอาเถอะ ก็ได้อยู่แหละ <laughs> มันนอก meta ไง อยู่ดีๆเจอ Blade Light กับไอ้นี่ <laughs> สองตาสู้ไม่ไหว เออ แล้วเราก็กัน damage แล้วเราก็ heal ด้วยเหรียญก็ อ้าว โอเค เอาวะ <laughs> ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ อ่า deck เหรียญทอง <laughs> นะครับ อืม โอ้จริงๆเรา heal ด้วยกิลเน่ได้นะ แต่ว่าตาไอตาล่าสุดไม่ไม่ขึ้น <laughs> นะครับ ก็ก็ตามนั้น ครับผม อ่า ก็ยังยังไงดีมันก็ คือผมจัดมาเป็น control นะ แต่ก็นะนั่นแหละครับ ในในคลิปก็จบจบเร็วหมด แต่อ่าถ้าถ้าเคยดู stream ผมเนี่ย เคยเคยนะ ผมเอามาเล่นแล้วก็เล่น game plan control สู้ได้ครับผมดึงถึงกิลเนลิสได้ แต่ก็แน่นอนว่าไม่ meta นะครับ win rate ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ครับผม ก็ผมว่า deck เหรียญนี่ ถ้าไม่ได้ถูกดันต่อไปนี่ก็รุ่งยากครับ ครับผม แล้วดาบซองหน้ามันจะดันไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะดัน อาจจะมาเป็น bronze และ silver นะ เออ legend เนี่ยผมว่ายากเลยอะเออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู spoil อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับผม ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณอยากไต่ rank ด้วยดาบ ไปเล่น Aggro Rally ครับ <laughs> อย่าอย่ามา deck นี้เลย อันนี้อันนี้ทำให้ดูสนุกสนุกเฉยๆ ครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะ ครับผม โอเคครับ ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ